คือจะให้พูดยังไงดีล่ะ การเดินทางครั้งนี้คือแบบว่ามันจะไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นว่าการเดินทางในครั้งนี้ กับการที่จะต้องไปอยู่ในยุโรป ตัวคนเดียว การใช้ชีวิตที่ เป็นการใช้ชีวิตแบบช่วยเหลือตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การที่จะต้องก้าวออกจาก comfort zone แบบจริงจัง แล้วก็การที่จะต้องเดินหน้าต่อไป ซึ่งจะบอกว่าการไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ปริญญาโทในรูปแบบสาขาที่มันจริงจังมากขึ้น ซึ่งจะบอกว่าอะไรแบบนี้มันไม่เคยอยู่ในความคิดของเรามาก่อนเลยนะ ตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะ คือแบบแค่คิดว่าเรียนจบปริญญาตรี เรียนจบคณะที่ตัวเองอยากเรียน แล้วก็ออกมาทำงานในรูปแบบที่เราอยากทำ แต่มันมาถึงจุดนี้แล้ว จุดที่โอกาสมาแล้วทุกคนก็บอกให้ไขว่คว้าไว้ การเดินทางที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผมจากนี้ไปอีกยาวเลย ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ ยู เค และยุโรป Journey ครับ
บ๊ายบายนะ โอ้ยออก YouTube ออก YouTube ออก YouTube
ออก YouTube ออก YouTube
ออก YouTube ค่ะ
ออกทีวีเฉยเลย
ก็เลยติดติดสอยห้อยตาม
เดี๋ยวตามกันไปต่อกันที่อังกฤษ
ดูดูออกกล้องด้วยออกกล้องออกกล้องเนี่ยออกกล้อง
จะไปแล้วนะ ฮะ เออ จะบินแล้ว
โอเคหนึ่งสองเออเอาไปสักอันดิเออนั่นแหละ
เตรียมออกเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ครับ กับการไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เดินวนไป เดินวนไป รอเวลาไปเกต เกต อี ประตูกำลังจะเปิด โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกันไปที่เกตกันนะ ต้องไปตาม เดี๋ยวต้องไปหาแม่ก่อน มาแล้ว รอขึ้นเครื่อง ซึ่งเครื่องเราก็อยู่นี่ ฝนตกนิดหน่อย โอ้โห ดูคนดิ ตอนนี้เราก็บินกันสายการบิน emirates ครับผมก็จะไปที่ดูไบกันแล้วก็ทีนี้คือแบบผู้โดยสารด้านหลังก็คือแบบเหมือนเป็นช่วงแสวงบุญของคนอิสลามกันนะครับ ก็ไปกันเพียบ ก็จะมีแต่พวกอิสลามก็บิสมิลลาห์
สวัสดีครับสายการบิน emirates ขออภัยที่จะเรียนให้ท่านทราบว่าเที่ยวบิน ที เค สามแปดห้า ซึ่งจะออกเดินทางไปยังดูไบ มีความจำเป็นต้องเร่งขึ้นเครื่องล่าช้า กำหนดเวลาเริ่มขึ้นเครื่องใหม่คือเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที
تتوفر خدمة التسوق على متن طائرة Emirates Red طوال الرحلة. استمتعوا بتوفير خمسة عشر دولارا عند شراء أي عطرين.
ตอนนี้เราอยู่ใน เลาจน์ของ Emirates นะครับผม จะเล่าถึงความโชคดีให้ฟังหลังจากที่เราตอนนี้มาเปลี่ยนเครื่องกันที่ดูไบ Emirates นะครับผม สายการบิน Emirates เราก็เอ่อด้วยความที่อ่าครอบครัวนะเขามีบัตรทองในการแลกเข้ามาเลาจน์นะครับผม แต่เราไม่มี และทีนี้ เอ่อด้วยความที่แบบอยากลองแล้วทีนี้มันมีเราก็เลยขึ้นลิฟต์มาเพื่อจะมาเลาช์นะครับผมแล้วทีนี้ก็มีคนอังกฤษสองคนเขาก็มาเที่ยวเนี่ยแล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางคืออัมสเตอร์ดัมเหมือนกันเหมือนกับเรา แล้วทีนี้ประเด็นคือเขาได้ยินในสิ่งที่เอ่อครอบครัวเราพูดกันนะแหละคือแบบคือคนที่มีตั๋วทองของ emirates เนี่ยสามารถเอ่อเขาเรียกให้มีแขกได้หนึ่งคนนะ แต่ว่าเรามากันสามคนซึ่งมันไม่พออยู่แล้ว แล้วทีนี้เขาได้ยินเขาก็เลยอาสาให้เราเป็นแขกแล้วเลยก็เลยเฮ้ย appreciate มากดีใจมากแล้วก็เลยเอ่อมาลองดูว่าเราสามารถเข้าได้ไหม แล้วทีนี้พอมาถึงเราไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าฝรั่งคนอังกฤษสองคนเนี่ยเขาเดินเขายังไม่มีระดับแบบเป็นตั๋วทองนะเขายังเหมือนแบบเป็นแค่ตั๋ว silver แล้วทีนี้เขายอมจ่ายให้เราเพื่อให้เราได้เข้ามาเว้ยก็คือมันคือแบบมันคือสุดยอดจริงๆว่าเราแบบเฮ้ยเราโชคดีมากเลยเราที่ได้ได้เดินทางแล้วเราก็มาเจอคนที่แบบใจดีขนาดนี้แล้วเราก็คุยกันแบบถูกปากมากถูกคอมากแล้วเราแบบคือเขาใจดีมากๆกับเราเว้ยก็นี่คือสิ่งที่หาไม่ได้จากการเดินทางนะคือแบบก็ไม่ได้รู้จักกันแต่เขายอมจ่ายเงินให้เราแล้วเขาก็ไม่เอาอะไรด้วยแถมยังแนะนำว่าเอ่อสถานที่ที่เราจะไปเรียนคือบอร์นมัธเนี่ยคือมันแบบบรรยากาศดีขนาดไหนคือเขาเป็นคนอังกฤษแต่ว่าเขาไปทำงานที่ซิดนีย์ที่ออสเตรเลียนะครับผมแล้วก็พูดขอบคุณครับใส่เราเฉยเลย <laughs> เราเดี๋ยวต้องพูดขอบคุณครับก็ดีมากเดี๋ยวจะพาไปดูว่า Lounge ของ Emirates เป็นอย่างไรนะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมืองเดลฟ์แล้วนะครับผมประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็จะมา นอนพักบ้านน้า หนาวเสมอ จะบอกว่าเมืองประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับผมเขาก็ นิยม ปั่นจักรยานมากกว่าแล้วเขาก็จะมี bike lane เป็นแบบ เป็น ถนนใหญ่สำหรับจักรยานเลยนะ คือเราจะไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเว้ย แล้วก็ <coughs> ตอนนี้อากาศคือแบบกำลังดีเลย อากาศดีไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป บ้านเมืองก็สวย นี่ให้ดูบรรยากาศ อย่างสวย บ้านเมืองเขาก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวรอ กลับไปถึง บ้านพักก่อนแล้วเดี๋ยวออกมาเที่ยวกันอีกที ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะตอนนี้ต้องเดิน ไปที่บ้านนะครับบ้านน้าเราพักอยู่บ้านน้า เห็นปะจักรยานเพียบ คนที่นี่ก็อนุรักษ์อนุนิยมใช้จักรยานกันซะส่วนใหญ่เพราะว่าไปไหนมาไหนสะดวก ไม่ลำบากแล้วก็อากาศบริสุทธิ์ และนี่คือบรรยากาศ แบบว่าเป็นช่วงแบบฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมเป็นช่วงแบบผลิใบของเนเธอร์แลนด์ครับ เมืองเดลนะตอนนี้ แบบดูดิดูสีบรรยากาศข้างหลัง ดูดีเวอร์ มันแบบ อากาศดีสวยธรรมชาติไปหมดให้อารมณ์เหมือนแบบ ไปเดินเชียงใหม่ช่วงแบบกำลังแบบ หน้าหนาวอะไรเงี้ย นะฮะ ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้ ประเทศเนเธอร์แลนด์ คือมันสวยหมด สวยเขียวขจีเหมือนสีหัวผมเลย <laughs> ตอนนี้ก็กำลังออกไป ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมไปซื้อของกินกัน ก็เดินดูรอบ รอบ เอ่อ โซนหมู่บ้านแล้วกันวันนี้ว่าเป็นอย่างไร ข้างหน้าคือสวยเชียว สวน
เปิ้ลเปลี่ยนสีแล้ว เห็นเปล่าก็
นะ
สีแดงละ มีต้นเปลี่ยนสี
มันคือช่วง
ออตัม
ใบไม้ร่วง
ไม่ใบไม้
ใบไม้ผลิ
ใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะ